สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านค่ะ รีวิวเหรียญส่งมาจากกทมบางกะปินะคะ ส่งมาจาก FC ค่ะหนักค่ะ กล่องค่อนข้างหนักเลยนะคะ มาชมกันว่าป้านาได้ได้เหรียญอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ทราบกันนะคะว่าเหรียญที่ป้านารับซื้อนะเหรียญไหนบ้างที่ป้านาซื้อนะคะ ที่ป้านาซื้อเข้ามา เพราะ FC นะคะส่งมาถามป้านาในไลน์ ว่าป้านารับเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ก็ได้ตกลงกันแล้วก็ป้านาส่งที่อยู่ให้ เขาก็จัดการส่งเหรียญมาให้ป้านานะคะอ๋อเจ้านี้ที่ครุฑค่ะ ได้คุยกันแล้วค่ะครุฑ อึ๊บครุฑ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วมีแต่เหรียญนะคะ ที่หนักนะเพราะเป็นเหรียญใหญ่ค่ะ เหรียญห้าบาทครุฑ ครุฑเฉียงครุฑตรง อึ๊บ ค่ะ มาชมกันนะคะ เขา เขาถามป้านาถแล้ว FC ท่านนี้ถามป้านาถว่า รับไหมเหรียญนี้รับไหมอึ๊บ ป้านาถบอกว่ารับแล้วก็ให้ราคาไป ให้ราคาไปป้านาถบอกว่าถ้าจะขายราคาที่ป้านาถให้ก็สส่งมาตามที่อยู่ป้านาถให้ที่อยู่ไปมีจดหมายน้อยนะคะ ป้านาถแอบอ่านจดหมายก่อนนะคะ แอบอ่านจดหมายก่อนแล้วจะเปิดเผยให้ทราบนะคะอ๋อไม่มีอะไรค่ะ ในจดหมายจะมี ธนาคาร ชื่อ ค่ะ เบอร์โทรค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่เปิดเผยนะคะ เป็นเป็นเบอร์ธนาคารและเบอร์โทรและชื่อผู้ ชื่อเจ้าของธนาคารเจ้าของบัญชีนะคะ ก็มาชม เหรียญกันต่อ ชมเหรียญที่ FC ส่งมานะคะอ่า add ไลน์ป้านาถนะคะ ถ้าที่ต้องการจะขาย ต้องการจะขายเหรียญป้านาถท่านที่มีเหรียญนะคะ ท่าน add ไลน์ป้านาถนะคะ เบอร์ไลน์นะคะ อย่าโทรนะคะ ใช้ใช้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์ไลน์มานะคะ เพราะถ้าโทรมาป้านาถจะไม่ได้รับนะคะป้านาถไม่สะดวกรับโทรศัพท์ นะคะ add ไลน์มาเพิ่มเพื่อนมาในไลน์แล้วเดี๋ยวป้านาถเอ่อจะตอบกลับนะคะ แต่ป้านาถเพียงแต่ป้านาถจะตอบช้าช้ามากค่ะ ตอบช้าถึงช้ามาก เพราะป้านาถไม่ไม่ ไม่มีเวลา มาตอบตลอดนะคะ เพราะบางท่านถามข้อความที่ บางครั้งป้านาถดูที่ท่านถามแล้วไม่ถามก็ได้อะไรไม่ตอบก็ได้ เพราะท่านท่านถามเหมือนเหมือนทักเฉยๆอะค่ะ เหมือนทักทายเฉยๆเหมือนไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรเหมือนต้องการทักทายเหมือน add ไลน์แล้วก็ต้องการทักทายไว้เผื่อที่มีเหรียญแล้วจะได้ติดต่อมาอะไรประมาณนั้นนะคะ ค่ะ มาเริ่มจากถุงเล็กกันนะคะ ถุงนี้น่าจะเป็น เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนี่เลยเหรียญหลักค่ะเหรียญหลักที่ป้านาถรับซื้อนะคะสิบบาทปีสี่หนึ่ง อ่าอาเจ้านี้ก็ห้าเหรียญเหมือนกัน นะคะเนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะสิบบาทปีสี่หนึ่งค่ะห้าเหรียญห้าเหรียญนี้ก็เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทแล้วนะคะส่งมานะคะไลน์ป้านาถนะคะศูนย์หกสอง หกสองเจ็ด สองห้าห้าห้านะคะ ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น สิบบาทวาระโดยรวมทั่วไป นะคะ สิบบาทวาระทั่วไป ค่ะ เป็นผ่านใช้บ้างเก่าเก็บบ้างแล้วแต่สภาพค่ะและอันนี้จะเป็นครุฑตรง ครุฑตรงสิบสามเหรียญ ค่ะ ครุฑห้าบาทตรงสิบสามเหรียญ ใช้ได้สิบสองเหรียญ เหรียญนี้ไม่น่าจะใช้ได้ ค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ค่ะ ครุฑห้าบาทตรงนะคะสิบสามเหรียญ สิบบาท สิบบาท สี่ศูนย์ อย่างนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะคะชำรุดค่ะ สิบบาทสี่สอง สี่ศูนย์ ห้าสาม อย่างนี้ป้านาก็ตีชำรุดนะคะป้านาก็ไม่ขายนะคะขายไม่ได้นะคะแบบนี้ค่ะ เหรียญชำรุดค่ะ นี่ค่ะอย่างที่ป้านาบอกอะนะคะเหรียญครบรอบวาระแบบนี้ค่ะที่ป้านาไม่รับ ค่ะเนี่ยค่ะ เหรียญเพราะเขาเยอะมากเขาผลิต เป็นแบบเป็นหลายสิบล้านเหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรส่งมาแล้วเดี๋ยวคุยกันค่ะ เหรียญครบรอบประมาณนี้ค่ะหกสิบ ครองราชย์แปดสิบพรรษานะคะ อันนี้จะเป็นครุฑเฉียง ค่ะครุฑเฉียง ครุฑเฉียงสองสอง ค่ะครุฑเฉียงเขาจะทำแยกถุงมาสองถุง ป้านายังไม่ดูว่าคือ ยังไงทำไมแยกมาสองถุงนะคะ หรือนับถุงห้าสิบ อ๋อโอเคเข้าใจละถุงละห้าสิบเหรียญค่ะถุง ถุงนี้สี่สิบเก้าเหรียญอีกถุงคือห้าสิบเหรียญสองถุง เก้าสิบเก้าเหรียญโอเคเข้าใจค่ะเนี่ยค่ะเขาจะเขียนข้างถุงไว้ห้าสิบเหรียญ เพราะเขาหนักไงคะ อย่างนี้อย่างนี้จริงๆชำรุดค่ะเพราะ ก็คงขายไม่ได้เนี่ยเห็นไหมคะที่ป้านาซื้อมาแบบโดยที่เราไม่ได้ดูเหรียญใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ คือคนขายเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเขาขายมาหมดเขายกมาหมดเลยมีเท่าไหร่เขาก็ให้มาหมดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นอย่างป้านาจะขายให้ลูกค้าใช่ไหมคะถ้าเหรียญอย่างนี้ป้านาก็ไม่ไม่สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าได้นะคะเนี่ยค่ะถ้าเจออย่างนี้นะคะ อ่าที่อย่างตัวอย่างที่หยิบมานี่คือสองเหรียญแล้วใช่ไหมคะที่ใช้ไม่ได้ที่เสียเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ก็อยู่ในต้นทุนใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วถ้าซื้อกันซื้อขายกันแบบเนี้ย ถ้าเป็นป้านาถนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ป้านาถก็จะไม่ส่งให้นะคะ อันนี้ป้านาถยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะให้ให้คุยกันให้รู้ว่าประมาณไหนประมาณไหนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะ บอกให้รู้เลยนะคะครุฑเฉียง นะคะ สิบสองถึงสิบห้าบาทนะคะครุฑเฉียงครุฑตรง เนี่ยค่ะสี่สิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะคะ ครุฑตรงสี่สิบบาทต่อหนึ่งเหรียญ ครุฑเฉียงสิบสองถึงสิบห้าบาทเหรียญวาระรวม เหรียญแบบนี้นะคะวาระที่รวมๆกันแบบนี้นะคะเหรียญละสิบสองบาทนะคะร้อยเหรียญก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ถ้าเหรียญแบบนี้ คือแลกหน้าเหรียญค่ะ ป้านัทไม่สามารถจะรับได้ถ้ารับสวยๆสภาพสวยก็สิบเอ็ดบาทน่าจะได้เท่ากับกาญจนาเพราะกาญจนากาญจนาสวยๆรับสิบเอ็ดบาทแต่กาญจนาผ่านใช้เยินๆจะไม่รับนะคะไม่มีไม่มีราคานะคะถ้าอย่างนี้นะคะให้ได้ค่ะสิบเอ็ดบาท เหรียญ เหรียญรวมวาระนะคะสิบสองบาทนะคะเข้าใจตรงกันนะคะขอให้ทุกท่านนะคะเข้าใจนะคะ ครุฑเฉียงสิบสองถึงสิบห้าครุฑตรงสี่สิบบาท เหรียญสิบบาทวาระรวมๆนะคะเหรียญละสิบสองบาทสิบบาท สี่หนึ่ง สามสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะที่จะรีวิวให้ชมเพราะต้องการที่จะให้รู้ด้วยว่าป้านาถรับอะไรแบบไหนอย่างไรนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ